FujiFujisaki ครับ ถ้าคุณทำสิ่งที่สนุก จงเลือกทำสิ่งที่คุณทำให้สนุก เข้าใจความหมายไหมครับ พูดอีกทีนะครับ ถ้าคุณเลือกทำสิ่งที่สนุก จงเลือกทำสิ่งที่คุณทำให้สนุก หมายถึงอะไรครับ ถ้าคุณเลือกทำสิ่งที่สนุก สนุก สนุก สนุกไปเรื่อยๆ คุณจะเติบโตไหม คุณจะได้ความรู้ไหม คุณจะได้สตังค์ไหมนะครับ ถ้าคุณเลือกทำสิ่งที่สนุกไปเรื่อยๆนะครับ ไปผับไปอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณอาจจะได้ตังค์หรือเปล่า แต่ถ้าคุณเลือกทำที่คุณทำอยู่ในตอนนี้นะครับ ตอนนี้คุณทำอะไรทำงานทำอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำอยู่เนี่ยนะครับ เปลี่ยนให้มันเป็นเรื่องที่มันสนุกไปเลย คุณจะได้การเติบโต คุณจะได้ความรู้ คุณจะได้เงินนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมเองนะครับ ก่อนหน้านี้ผมชอบเมืองเกียวโตมาก ผมจบการศึกษาที่เกียวโต ผมชอบทะเลมาก แต่ผมคิดไปคิดมาอยู่ที่เกียวโตมันไม่ได้ตังค์อ่ะ แต่มันสนุกอ่ะ สวยงามอ่ะ อยู่ที่ทะเลก็สนุกอ่ะ แต่ผมไม่ได้ตังค์อ่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมตัดสินใจไปโตเกียวไปอยู่โอซาก้านะครับ มาที่กรุงเทพเพื่ออะไรครับ เลือกทำสิ่งที่ทำให้สนุก เปลี่ยนมันให้สนุกไปเลย ปรากฏว่าผมเติบโตใช่ไหมครับ ผมได้รายได้ เพื่อนๆรัก ได้รับการยอมรับเติบโตมั่นคงในที่สุดครับ นั่นแหละครับ ถ้าเราเลือกสิ่งที่สนุก จงเลือกสิ่งที่ทำให้สนุก เปลี่ยนมันไปเลยครับ แล้วคุณจะเติบโต สิ่งที่คุณทำจะมีค่าขนาดไหนครับ โอเค แล้วเจอกันครับ
เป็นอย่างไรบ้างครับ สนุกและได้ความรู้ไหมครับ ผมมีคลิปฟรีอีก สอง คลิปครับสำหรับคนที่สนใจครับ ตอนที่ หนึ่ง ชื่อคลิปสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองครับ เพื่อนๆ เราอยากจะเก่งนู่นเก่งนี่อยากประสบความสำเร็จ แต่บางทีเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราเองไม่ได้ครับ อยากลดน้ำหนักก็ลดไม่ได้ เพราะเราสร้างแรงบันดาลใจแรงขับให้กับตัวเองไม่ได้ อยากเปิดบริษัท อยากมีแฟนบางทีทำไมมันท้อมันขี้เกียจเราสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองครับ และคลิปที่สอง เป็นคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับ เรามีสิ่งที่ชอบ ถ้ามันเปลี่ยนเป็นเงินได้จะดีขนาดไหนครับ มันอยู่ในคลิปนี้ครับ เพื่อนๆ แต่เพื่อนๆต้องแอดเข้ามาใน ไลน์ แอดนะครับ ที่ชื่อว่า FujiFujisaki หรือสแกน คิว อาร์ Code มาตรงนี้ครับ อย่าลืมเมื่อแอดเข้ามาเป็นเพื่อนแล้ว อย่าลืมเขียนขอของขวัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่เขียน เราจะไม่รู้ว่าเพื่อนๆแอดมาเพื่ออะไรครับ อย่าลืมนะครับแอดเข้ามาใน ไลน์ ไม่ใช่ใน Facebook นะครับ เพราะคนละที่กันครับสำหรับคนที่แอดเข้ามาใน ไลน์ และเป็นเพื่อนของผมเท่านั้นครับ ผมจะให้คลิปฟรี สอง คลิปครับ เจอกันใน ไลน์ และเป็นเพื่อนกันนะครับ